วันนี้เรียนบทที่2นี่ ไม่เต็มบทนะ ติวเตอร์ดูไม่ทัน
ใช่ไม่ทัน
ไม่หรอกถ้าเกิดรีบไปมันจะเลยเวลา1ชั่วโมง ก็เลยดูเฉพาะ ดูตรง คือเราจะเรียนกัน หน้าอะไรหน้า41ถึงหน้า71ส่วนลิฟต์หุ้นเนี่ยหัวข้อที่3เนี่ยจะไว้คราวหน้า ลิฟต์หุ้นนี่จะมีประมาณ5แผ่น เรามาเรียนในส่วนตรงนี้ก่อน ซึ่งผมดูแล้วจากแบบฝึกหัดของคุณที่คุณจะต้องทำการบ้าน4ข้อเนี่ย นะ4ข้อ ไม่มีเรื่องลิฟต์หุ้นเลย
อืม
อันนี้คุณเตรียมตัวจดเลยนะ
อืม
เตรียมตัวจด ก็ เริ่มตั้งแต่หน้า2ไม่ใช่หน้า2หน้า43เขาบอกว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บอกว่าในการออกหุ้นห้ามมีให้ออกในราคาต่ำกว่าราคาที่ ตราไว้ ออกหุ้นเนี่ยคือบริษัทจำกัดทั่วไปเนี่ยออกหุ้นได้ในราคาตามมูลค่า หรือไม่ก็สูงกว่ามูลค่า เท่านั้นบริษัทจำกัด
บวกลบไม่เกินห้าไหมล่ะ
ถ้าเกิด ฮะ
บวกลบไม่เกินห้าไหมล่ะ
ยังไงนะบอกผมไม่เคยนะ เป็นยังไงผมไม่เคยนะ
ไม่รู้เขาบอกว่าบวกลบไม่เกินห้า
ก็ผมไม่รู้อ่ะดูต่อ แต่ถ้าเกิดเราเอาบริษัทจำกัดไปจดทะเบียนเป็นมหาชนก็จะกลายเป็นบริษัทมหาชน บริษัทมหาชนเนี่ยสามารถออกหุ้นขายได้ในราคาตามมูลค่า สูงกว่ามูลค่า ก็ได้ หรือ ต่ำกว่า มูลค่า ก็ได้ เข้าใจป่ะคุณต้องเห็นความแตกต่างมัน ดังนั้นมหาชนนั้นสามารถออกต่ำกว่ามูลค่าได้ คราวนี้มันมีเงื่อนไขด้วยนะว่า แล้ว คุณต้องมีเหตุด้วยในการที่คุณจะออกขายหุ้นของบริษัทคุณเนี่ย ให้กับคนอื่นมาซื้อหุ้นเพื่อเป็นนักลงทุนในบริษัทคุณเนี่ย คุณจะออกต่ำกว่ามูลค่าได้ก็ต่อเมื่อเขาบอกอยู่นะเมื่อดำเนินงานมาแล้ว ไม่น้อยกว่า1ปี คือดำเนินธุรกิจนี้มาแล้วไม่น้อยกว่า1ปีแล้วปรากฏว่า ขาดทุน
อืม
แล้วก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมด้วยคุณถึงจะออกในราคาต่ำกว่ามูลค่าได้ โดย ตามประมวล กฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 1105 เนี่ยเขาก็บอกอย่างนี้แหละว่า ห้ามมิให้ออกต่ำกว่ามูลค่านะถ้าเกิดเป็นบริษัทจำกัดถ้าเป็นมหาชนจะออกต่ำได้ก็เมื่อคุณดำเนินงานมาแล้วแล้วมันมีผลขาดทุน คราวนี้หุ้นเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าหุ้นมูลค่านั้นต้องไม่ต่ำกว่า5บาทต่อหุ้น นะราคาตามมูลค่าเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า5บาท กำหนดไว้ก็คือไม่ต่ำ
อ่าว่าไง
กว่า5บาท ไม่ต่ำกว่า5บาทหมายถึงจะขายในราคา10บาท20บาท100บาทเนี่ยได้หมดเลย แต่ต่ำกว่า5บาทไม่ได้ หุ้นหนึ่งนะคราวนี้คุณอาจจะมีข้อสงสัยว่าราคาตามมูลค่าราคาสูงกว่ามูลค่าต่ำกว่ามันเป็นยังไงยกตัวอย่างเช่น บริษัทผู้จะออกขายหุ้นเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าหุ้นของเขาเนี่ยขายหุ้นละเท่าไหร่เช่นเขาอาจจะบอกว่าขายหุ้นละ100บาท เนี่ยราคาตามมูลค่าเขาเรียกว่าราคา ตามมูลค่า คราวนี้ถ้าเกิดเขาขาย100ก็ขายเท่าราคาตามมูลค่าถ้าเกิดเขาขายสูงกว่าเช่นเขาตาเอาไว้ว่า100แต่เขาขายเนี่ย105บาทเนี่ยอันนี้ส่วนนี้คือส่วนที่สูงเกินกว่าละสูงกว่าแล้วเขาเรียกว่าขายได้สูงกว่ามูลค่าถ้าเกิดขายต่ำกว่ามูลค่าไปยังไงเขาราคามูลค่า100แต่เขาขาย85อันนี้ต่ำกว่าแล้วเพราะตามมูลค่ามันคือ100อันนี้นะ เท่ามูลค่าสูงกว่ามูลค่าต่ำกว่ามูลค่าเป็นอย่างนี้ ไอ้บวกลบ5ไม่รู้อะ มาจากไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ต่อไปตรงนั้นก็เลยคุณรู้นะ ดังนั้นเวลาคุณเจอคุณมักจะเจอในส่วนของพวกนี้ตามมูลค่าหรือสูงกว่าต่ำกว่าไม่ค่อยมีหรอกเขาไม่ค่อยเอามาใช้กันมาใช้ในการสอน ต่อไป ในการจำหน่ายหุ้นเนี่ยคุณมีมุมมองรู้ไหมมันเป็นอย่างนี้นะ บริษัทเนี่ยบริษัทหนึ่งเนี่ยคือบริษัทเขาก็จะนำใบหุ้นออกขายเขาจะมีหลายใบหุ้น เขาก็จะนำออกขายให้กับคนทั่วไปซื้อ อาจจะมีนายกนายขอเนี่ยเขามาซื้อใบหุ้นนะของบริษัทเนี้ย เมื่อนายกนายขอมาซื้อใบหุ้นของบริษัทนี้แล้วเขาก็จะกลายเป็น นักลงทุน ในบริษัทเนี้ย ก็คือเป็นหุ้นส่วนเป็นเจ้าของนั่นแหละนะ เนี่ยคราวนี้เรื่องที่เรามาเรียนกันก็คือว่าเมื่อบริษัทเอาหุ้นขายกับคนทั่วไปเนี่ยให้กับนักลงทุนเนี่ย เราจะลงบันทึกบัญชีอย่างไรถ้าเราเป็นพนักงานบัญชีในบริษัทแห่งนี้ เราจะลงบันทึกบัญชีอย่างไรเกี่ยวกับการที่บริษัทเอาหุ้นออกขาย ในหนังสือหน้า 43 เนี่ยเขียนไว้ว่าในย้อนหน้ากลางเขียนว่าการจำหน่ายหุ้นสามารถจำหน่ายได้ในราคา รับเงินเต็มมูลค่าเลย หรือออกจำหน่ายโดยเรียกเก็บไม่เต็มมูลค่า
อืม
หมายความว่าตอนที่บริษัทเอาหุ้นออกขายเนี่ย อาจจะขายแบบว่ารับแบบที่หนึ่งก็คือรับทั้งหมดเลยก้อนเดียว เข้าใจป่ะ ขาย 30,000 เนี่ยคุณต้องจ่ายครบเลย 30,000 ดังนั้นคนซื้อก็ต้องจ่าย 30,000 ครบ อันนี้นะจ่าย 30,000 อย่างเงี้ย ต้องจ่ายครบเลย 30,000 หรืออีกแบบหนึ่งคือทยอยซื้ออ่ะก็คือ การที่คุณทยอยจ่ายเนี่ยนะทยอยจ่ายเงินเนี่ยคุณจะต้องจ่ายอย่างน้อย ทยอยเนี่ยคุณต้องจ่ายอย่างน้อย 25% แล้วส่วนที่เหลือ 75% คุณค่อยไปจ่ายในอนาคตไปอาจจะเป็น2งวด3งวดก็แล้วแต่ไป อันนี้มี2แบบจ่ายทีเดียวทั้งหมดเลยหรือไม่ก็ทยอยจ่าย แล้วแต่นโยบายของบริษัท แต่ถ้าเกิดทยอยจ่ายเนี่ย จะต้องจ่าย ในงวดที่1เนี่ยต้องอย่างน้อย 25% นะ ทยอยจ่ายเข้าใจป่ะงวดที่1เนี่ย ต้อง 25% นะ ส่วนที่เหลือก็ไปแบ่งกัน และไอ้งวดที่1 25% เนี่ยคุณต้องรู้ว่า ไอ้ 25% เนี่ยมันมาจากราคาตามมูลค่าสมมุติว่าราคาตามมูลค่า100คุณต้องจ่ายเท่าไหร่ คุณก็คูณ 25% ไปตามขั้นต่ำใช่ไหม25 บาทต้องจ่าย แต่ถ้าเกิดไอ้หุ้นเนี้ยมันไม่ได้ขายราคา100คือราคาตามมูลค่ามา100แต่มันขาย120สมมติว่าซื้อหุ้นเดียวไอ้ส่วนที่เกินมาคือเรียกว่าส่วนเกิน20 บาทต่อหุ้นเนี่ย คุณก็ต้องจ่ายทั้งหมดในงวดแรกเลยก็คือ20 บาทตรงเนี้ย20 บาทต่อหุ้นอ่ะคุณก็ต้องจ่ายเลย
อืม
คือไอ้ส่วนเกินต้องจ่ายให้ครบหมดเลย 100% แต่ 25% เขาหมายถึงจำนวนแค่หุ้นราคาหุ้นนั่นเองดังนั้นจ่ายทั้งสิ้นก็คือ45 บาทในงวดแรกไม่ใช่25 บาท เพราะไอ้ตัวนี้ต้องจ่ายเต็มส่วนที่เกินนะ เช่นเขาราคามูลค่า100เขาขาย120ดังนั้น20 บาทจ่ายในงวดแรกเลย สำหรับบริษัทเนี่ยจะมีหุ้นอยู่ด้วยกัน2ประเภทใหญ่ๆก็คือหุ้นที่เป็นตราสารทุนนะก็คือหุ้นสามัญกับหุ้นบุริมสิทธิ์ และไม่ว่าจะเรียกว่าหุ้นสามัญหรือหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ย เราอาจจะใช้ชื่อเรียกโดยบัญชีคุมว่าบัญชีทุนเรือนหุ้นนะ เข้าใจป่ะคำว่าบัญชีทุนเรือนหุ้นเนี่ย อาจจะหมายถึง หุ้น บุริมสิทธิ์ หรือหุ้นสามัญก็ได้ ให้คุณรู้แล้วกันว่าไอ้คำว่าทุนเรือนหุ้นเนี่ยมันคุมว่าบริษัทนั้นมันออกหุ้นอะไรเท่านั้นเองแต่ตัวโดยเนื้อแท้ของมันก็คือมันเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์กับหุ้นสามัญ ผมไม่อธิบายว่าหุ้นสามัญกับหุ้นบุริมสิทธิ์มันต่างกันยังไง มันก็คือ ตราสารทุนนั่นเอง แล้วคุณเข้าใจตรงนี้แล้ว ในหน้า 43 คราวนี้ในเนื้อหาเล่มนี้เนี่ย เขามีการอธิบายด้วยกัน 3 ส่วนใหญ่ก็คือส่วนที่ 1 จำหน่ายหุ้นครั้งเดียวเต็มจำนวนเลย เนี่ยเขาจะมีการอธิบายแบบนี้ครั้งเดียวแล้วเงินครบเลย หัวข้อที่ 2 ก็คือ จำหน่ายหุ้นโดยมิได้รับชำระเต็มก็คืออันนี้ทยอย แต่ว่าส่วนเกินต้องจ่ายเต็มนะ 3 จำหน่ายหุ้นโดยวิธีอื่นๆคือในเขาจะบอกว่า อันนึงที่เขาจะมาอธิบายคือ จำหน่ายหุ้น โดยวิธีอื่นๆโดยวิธีอื่นๆเช่น แทนที่จะจ่ายค่าบริการก็ออกหุ้นให้กับคนที่เขามาให้บริการเราอะไรเงี้ย เช่นเขามาช่วยเราทำงานในการก่อตั้งบริษัทแทนที่เราจะจ่ายเงินให้กับเขา เราก็ออกหุ้นให้กับเขาแทนอย่างเงี้ย หรือเขาเอาสินทรัพย์มาให้เรา เราก็ออกหุ้นให้เขาเนี่ยมันอยู่หัวข้อนี้ ก็คือเอาหุ้นให้เขาอ่ะด้วยวิธีการอื่นๆนะเนี่ยที่คุณจะเรียนนะที่คุณจะเรียนในวันนี้ อันแรกก่อนเลยรับเต็มจำนวนอันนี้ง่ายรับเต็มจำนวนเท่าไหร่ก็จ่ายเต็มนะอันนี้จะดูยากหน่อยเพราะว่าทยอยมันจะต้องมาคอยแบ่งเนี่ยอย่างที่ผมว่าหลักการแค่นี้ นี่คุณไม่มีคำถามเลยเหรอ
จะให้ถามอะไรอะ
เริ่มต้น ในหน้า 44 ก็เป็นการจำหน่ายหุ้นโดยเรียกชำระเงินเต็มจำนวน เขาบอกอย่างนี้ การที่เราเอาหุ้นออกขายเนี่ย เริ่มต้นเลยก็คือ บริษัท จดทะเบียนตามหนังสือบริคณห์สนธิว่าจะมีหุ้นประเภทใดมีจำนวนกี่หุ้นและขายตามมูลค่าหุ้นละเท่าไหร่ รวมเป็นทุนเท่าไหร่อันนี้พวกนี้ ก็คือคุณต้องบอกคุณสมบัติที่คุณจะออกหุ้นขายอะ ตรงนี้เราจะบันทึกความทรงจำเฉยๆเราไม่บันทึกบัญชีนะ อันนี้เรียกว่า บันทึก ทรงจำก็คือไม่ได้บันทึกบัญชีหรอก เราก็จะบันทึกทรงจำว่า เราเนี่ยจดทะเบียนหุ้น สามัญ เราก็จะบอกว่ามีหุ้นสามัญจำนวนเท่าไหร่สมมุติว่า จดทะเบียนหุ้นสามัญจำนวน 10,000 หุ้น ราคาตามมูลค่า ก็คือหุ้นละ100 บาทอันนี้ตอนที่เราไปจดทะเบียนเท่านั้นเองเราไม่ต้องลงบัญชีนะตอนที่เราไปจดทะเบียนหนังสือบริคณห์สนธิ เราแค่บันทึกทรงจำว่าเรามีหุ้นจำนวนกี่หุ้นราคาตามมูลค่าหุ้นละเท่าไหร่ แค่นั้น คือในหนังสือเนี่ยเขาเขียนลงไปในช่องรายการในสมุดรายการทั่วไป นะแต่ไม่ได้ลงบัญชีนะ คราวนี้จะลงบัญชีก็ต่อเมื่อไหนจะลงบัญชีก็ต่อเมื่อมันมีการได้รับเงินค่าหุ้น ดังนั้นตัวอย่างเลยแล้วกัน ตัวอย่างเลยนะ ตัวอย่างหนังสือเนี่ยหน้า 44 ตัวอย่างที่ 1